เธอดีแสนดี เหมือนฝันในใจ เธอคือเจ้าชายที่ฉันกำลังตามหา ยิ่งเราใกล้กันเมื่อไร ใจดวงนี้ยิ่งฝันไปว่า เธอให้มาทั้งหัวใจ แต่ชีวิตจริง ที่มันเป็นอยู่ สิ่งที่ฉันรู้ คือเขายังยืนตรงนั้น เธอยังรักเขามากมายแต่ไม่รู้เพราะอะไรกัน ถึงบอกฉันว่าเหงาใจ อย่าบอกว่าเหงา ถ้าเขายังอยู่ข้างเธอ อย่าให้ฉันฟังเธอเธอ คนเดียวได้ไหมบอกคิดถึงแต่รักจะส่งถึงใครคนนั้น เธอมันทำร้ายใจดวงนี้ รอวันที่เธอ ไม่มีใครอยู่ บอกให้ฉันรู้ว่าเหงาจะไปหา วันนั้นฉันจะดีใจ ว่าวันนี้ที่เธอพูดมา ด้วยอาการไม่ตั้งใจ อย่าบอกว่าเหงา ถ้าเขายังอยู่ข้างเธอ อย่าให้ฉันฝันเธอเจอ คนเดียวได้ไหมบอกคิดถึงแต่รักจะส่งถึงใครคนนั้น เธอมันทำร้ายใจดวงนี้ รอวันที่เธอ ไม่มีใครอยู่ บอกให้ฉันรู้ว่าเหงาและจะไปหา วันนั้นฉันจะดีใจ ว่าวันนี้ที่เธอพูดมา ด้วยอาการไม่ตั้งใจ ขอบคุณค่ะเพลงนี้นะคะก็ ขอบคุณค่ะรักเช่นกันค่ะ เพลงนี้นะคะก็แต่งมาจากชีวิตจริงของแบมบี้เองนะคะ ก็คือ เกิดขึ้นช่วงตอนม.ปลายค่ะ ก็ คาดว่าเนื้อหาเพลงนี้นะคะ น่าจะตรงกับใครหลาย ๆ คนนะคะ ยังไงก็ฝากเพลงอย่าบอกว่าเหงาด้วยนะคะ ต่อไปเชิญพบกับ